การเรียกพระสงฆ์พระคุณเจ้า พระคุณท่าน หรือท่าน มีวิธีการใช้อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับหลายวันก่อนได้รับคำปรารภจากแฟนรายการท่านหนึ่งซึ่งพี่ก็ ขออนุญาตเรียกพี่นะครับซึ่งพี่ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเรียกพี่นะครับ ซึ่งพี่สุภชัยนี้ก็สมัยที่เรียนปริญญาตรีด้วยกันศาสนศาสตร์บัณฑิตที่วัดเจดีย์หลวงนู่นนะครับ แล้วก็พี่ท่านนี้ก็เป็นพี่กับพี่สุภชัยอีกทีหนึ่งนะครับติดตามรับชมคลิปแล้วก็มีคำถามฝากมาว่าอาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์อธิบายคำว่าพระคุณเจ้าพระคุณท่านกับคำว่าท่านเนี่ยใช้กันอย่างไงกัน มีหลักและวิธีการใช้อย่างไรนะครับเกี่ยวกับพระ ก่อนจะไปดูวิธีการใช้ครับท่านผู้ชมเรามาดูลำดับสมณศักดิ์ของพระก่อน คำว่าสมณศักดิ์ของพระนี้ก็หมายถึงว่ายศทางพระนั่นแหละครับท่านผู้ชม พูดแบบภาษาทางราชการทั่วไปก็คือยศทางพระ อย่างเช่นทางทหารก็จะมีจอมพลพลเอกพลโทพลตรีจนกระทั่งไปท้ายสุดก็คือพลทหารนะครับนี่คือยศทางข้าราชการทหาร ทางพระก็มียศเหมือนกันครับแต่ว่าเราไม่ได้เรียกว่ายศของพระ เราเรียกกันว่าสมณศักดิ์ของพระ ซึ่งสมณศักดิ์ของพระนั้นก็จะมีอยู่เก้าลำดับครับ มีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระราชาคณะ สมพระราชคณะชั้นรอง พระราชาคณะชั้นธรรมพระราชาคณะชั้นเทพพระราชาคณะชั้นราช พระราชาคณะชั้นสามัญ พระครูสัญญบัตรพระครูประทวนพระครูธนานุกรมและลำดับที่เก้าครับก็คือ พระปริญญาตั้งแต่สาม ขึ้นไปจนถึงปริญญาเก้า เรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการศึกษาของพระเนี่ยจะมีสองสาย สายแรกเราเรียกกันว่าสายปริยัติสายปริยัติมีอะไร มีนักธรรมชั้นตรีโทเอกครับ ในส่วนของสายภาษาบาลีเนี่ย มีตั้งแต่ประเรียนธรรม หนึ่งประโยคถึงเก้าประโยค โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่ได้ประเรียนธรรมตั้งแต่สามประโยคขึ้นไปจะมีคำว่าพระมหานำหน้า เช่นพระมหาอำนวยปัญญาวชิโรอย่างนี้ขออนุญาตยกอาจารย์ท่านมหาอำนวยวัดพระสิงห์เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นสมณเณรเนี่ยไม่ได้เรียกสมณเณรมหานะครับแต่ว่าจะมีคำต่อท้าย ยกตัวอย่างเช่นเดียวกัน เช่นสามเณรทองคู่ จันทิกา วงเล็บท้ายปะเรียนอย่างนี้นะครับนี่คือการศึกษาของพระ คราวนี้หลักการใช้คำว่าพระคุณเจ้า พระคุณท่านและท่านใช้อย่างไรขออนุญาตใส่แว่นตาก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าตัวหนังสือที่ข้อมูลที่เขียนมาเล็กนิดเดียวอ่านไม่ได้ขออนุญาตใส่แว่นนะครับ พระคุณเจ้าเป็นคำที่ฆราวาสใช้กับสมเด็จพระราชาคณะรองสมเด็จพระราชาคณะ เห็นไหมครับพระคุณเจ้า จะใช้กับสมเด็จพระราชาคณะและรองสมเด็จพระราชาคณะ ซึ่งสมเด็จเนี่ย ข้อสังเกตท่านผู้ชมครับโดยมากจะอยู่ส่วนกลางนะครับส่วนภูมิภาคไม่มียกเว้นว่ามา ปฏิบัติศาสนกิจนะครับฉลองศรัทธาอย่างภูมิภาคนะครับอย่างวัดเทพศิรินทร์มาที่ พิธีฉลอง พระพุทธนเรศศิลาปวงประชาบูชิตหลังกองพลทหารราบที่เจ็ดอย่างนี้เป็นต้นนะครับใช้คำว่าพระคุณเจ้าครับ พระคุณท่านฆราวาสใช้กับพระราชาคณะชั้นรอง ก็หมายความว่าพระราชาคณะต่ำกว่าชั้นสมเด็จเนี่ยใช้คำว่าพระคุณท่านทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคำว่าท่านคำที่สาม ใช้กับพระภิกษุทั่วไป ก็หมายความว่าพระภิกษุทั่วไปก็คือเช่น พระที่ไม่มีสมณศักดิ์ท่านเจ้าอาวาส ที่ไม่มีสมณศักดิ์มีไหมครับมีครับหรือว่าพระภิกษุทั่วไปเนี่ยเรียกคำว่าท่าน เพราะฉะนั้นโดยสรุปอย่างนี้ครับท่านผู้ชมถ้าเป็นสมเด็จพระสังฆราชจะใช้คำนี้ครับ ถ้าเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับจะใช้คำว่าเกล้ากระหม่อมเกล้ากระหม่อมฉันนะครับ ถ้าเป็นพระราชาถ้าเป็นสมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะชั้นรองสมเด็จ ใช้คำว่าพระคุณเจ้าครับ พระราชาคณะตั้งแต่ชั้นธรรมลงมาจนกระทั่งถึงพระครูสัญญบัตรพระครูประทวนพระครูฐานานุกรมใช้คำว่าพระคุณท่าน สำหรับคำว่าท่านคำสุดท้ายใช้สำหรับพระภิกษุทั่วไปที่ไม่มีสมณศักดิ์อย่างนี้นะครับหลักในการใช้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นของ ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย พระราชาคณะชั้นธรรมที่ใช้คำว่าพระคุณท่านเนี่ยมีรูปเดียวครับก็คือหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ เจ้าคณะภาคเจ็ดก็คือพระพรหมเสนาบดีหลวงพ่อเจ้าวาดวัดปทุมวนารามอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ นอกนั้นเป็นเจ้าคุณชั้นเทพชั้นราชนะครับแล้วก็ชั้นสามัญ ชั้นเทพวัดพระสิงห์ วัดเจ็ดยอดก็เป็นชั้นเทพนะครับ ก็จะใช้คำว่าพระคุณท่าน สำหรับพระครูทั่วไปนี่ก็ใช้คำว่าพระคุณท่านนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับต่อไปถ้าเกิดว่าเราเจอพระถ้าหากว่าเรารู้ว่าหลวงพ่อรูปนี้มีสมณศักดิ์อะไรนะครับก็ใช้ให้ถูกนะครับสมเด็จพระสังฆราชใช้คำว่า สมเด็จพระสังฆราชใช้คำว่าเกล้ากระหม่อมถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นสุภาพสตรีก็เกล้ากระหม่อมฉันนะครับ สมเด็จพระราชาคณะรวมทั้งพระราชสมเด็จพระราชาคณะชั้นรองพระคุณเจ้า นอกนั้น ต่ำลงมาจากนั้นใช้คำว่าพระคุณท่าน พระภิกษุทั่วไปใช้คำว่าท่านเท่านั้นนี่หลักและวิธีการใช้นะครับท่านผู้ชมครับต่อไปแล้วก็เรียกให้ถูกถ้าทราบสมณศักดิ์ท่านก็ใช้ให้ถูกนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมช่องรุ่งสารดีวันนี้นำคำว่าพระคุณเจ้าพระคุณท่านและท่านมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามคลิปไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ